มาชมกันต่อครับช่วงเททรายนะครับ อันนี้เจ้าของรถขับเองนะครับผม จะถอยตรงไหนดีครับ จะเทตรงไหนดีครับ โอ้ ตากล้องเต็มเลยครับนี่ โอ้ เบรกดีมากเลยครับ โอ้ จะถอยเข้า จะถอยเข้าครับ นี่ครับ โอ้ ดูการโยกครับ ดูวิธีการโยกนะครับ โอ้โห จะถอยลูกเข้าไปข้างในครับ ดูการโยก พอ พอพี่ มันก็เป็นแนวนี้ โอ้ ต้องหัก ต้องเซียนจริงครับ โอ้ รถอะไรแต่ง ทำไม ไป ไป เบา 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 พอ พอ เอารถออกครับ เดี๋ยวจะงานเข้าอีกครับ โอ้ ยกแม่ก่อนครับ ยกตัวแม่ครับ ตัวนี้ แล้วก็ทำการถอดลูกออก โอ้ โชว์ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โยก ไหนบอกว่าไม่โชว์ครับ <laughs> ไหนบอกว่าไม่โชว์ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดไหมครับ สุดจัดเลยนะ สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ต้องเอาลูกออกเนาะ
นั่นแหละ
เอาลูกออกแล้วก็ เทตัวแม่ครับ
เอาไปไร
งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วถอย งานเข้าแล้วครับถอยเกียร์ใส่เกียร์ไม่ได้ครับ
ลมหมดหรือเปล่า
โอ้ลมหมด
ลมหมด
อ๋อเกี่ยวกับลมด้วย
ครับถ้าลมหมดมันเข้าเกียร์ไม่ได้เดี๋ยวคลัตช์มันแข็ง
อ๋อ ลมหมด
น่าจะถอดพ่วง
ต้องถอดพ่วงก่อนครับ
ไม่ได้
ต้องลบครับ ถ้าเห็นรถ จัดไปเลยครับ พี่ทับแรงไหม แรงไหมครับ
แรงสุดในรุ่นน่ะ
สุดยอดเลยนะ
สุดยอดในประเทศไทยตอนนี้
โอ้ยครับ สุดยอดเลย
หน้าหนึ่งตลอด
ครับ
พี่ ว่ารถคันนี้แรงแต่ในวัดจริงไหม แรงแต่ในวัดจริงไหมคันนี้
อยู่บนนั่นก็แรง
พ่อ
พับลูกดำเลย
โอ้ ช่องยูทูบเบอร์เยอะเลยครับนี่ เบิ้ง ครับไปดูยัง ดูยังจานเนาะ
ทิ้งลูกครับทิ้งลูกครับ
ทิ้งลูกออกครับตอนนี้ อันนี้เดินตัวแม่ พ่นหนักควันจะหมดไหม ควันจะหมดไหม
ไม่หมดหมดไม่เป็น
นี่ ตัวแม่มันครับ เดก้า 160
อีกอีก
บอ ติดครับติดกิ่งไม้
ติดอยู่แล้ว
โอ้ ดันอย่างเดียวเลย โอ้โห ดันอย่างเดียวเลย จะโชว์ไหม โอ้โห โหดเกิน หลายท่อเนี่ยโอ้ย ใส่ลูกครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ช่างเอียวลั่นทุ่ง
เสร็จเรียบร้อยครับ กระแทกอย่างแรง เข้าล็อกเลยครับ โอ้ ลอยควันแล้ว โอ้
โอ้ ฝั่งนู้นแม่ครัวเอาแล้ว
โอ้ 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 สุดยอด
ตอนไหนวะ
ช่างเอียวข้างนู้น สุดยอดเนี่ยครับ
ไปขึ้นนู้นแต่เมื่อไหร่
โอ้ เอายัง
รถทุกคันที่มาช่วยวันนี้ให้ช่างเอียวขับหมดเลย มันจะได้มีอะไรดู
เออ ครับ
ถ้าเสี่ยใจใหญ่ไม่เอารถออกมาก็เป็นเสีย
ต่อไปก็คันไหนล่ะทีนี้
คันต่อไปก็
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้ สุดยอด หมายังเห่า หมายังเห่าเลย เอาไปแล้วครับ เอาไปจอด ไปแบบนิ่มๆ ครับ ก็ไว้รับชมคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ